ในโซเชียลมีเดียครับ มันมีคนจิ้น ฝ้ายกับปอร์เช่ครับ ผมก็เลยอยากรู้ว่าฝ้ายกับปอร์เช่เนี่ยสนิทกันจริงไหม แล้วรู้สึกยังไงที่มีคนมาจิ้นเรากับฝ้ายครับ
รู้สึกตลกค่ะ <laughs> ก็ยังขำตลอดว่าแบบเออมันไปถึงจุดนั้นได้ยังไงเนาะแต่ว่าฝ้ายกับเพ่อะเคยเจอกันแบบ ก่อนหน้านี้นานมากแบบทำงานผ่านๆเพราะว่าฝ้ายก็อยู่วีวิสมาก่อนเนาะแล้วเราก็ตอนอยู่กับพี่ติมเราก็ทำเรื่องเลือกตั้งเรื่องท้องถิ่นเรื่องกกตอะไรเงี้ยคือก็มีโอกาสได้ทำงานกับวีวิสบ่อยมากเนาะแต่ว่ามาสนิทกันจริงๆเลยคือตอนเข้าหลักสูตรนักการเมืองหญิงของวีพราด้วยกัน แล้วก็มันอยู่ด้วยกัน6 เดือนอะ อืมก็จะมีสามคน คือฝ้ายรีวิวปอร์เช่ทำโปรเจกต์ด้วยกันสามคนเรื่อง Open Data เปิดเผยข้อมูลมันเหมือนเราตั้งชื่อกลุ่มว่าข้อมูลรัฐไทยใกล้ฉันมั้งเออตอนนั้นแล้วก็คือเราก็คลุกอยู่ด้วยกันสามคนตลอด6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออสนิทกันจนมาถึงตอนนี้
จนมีคนมาจับจิ้นกัน <laughs> จนถึงตอนนี้
ก็งงอยู่เหมือนกัน
ครับ